ถูกหวยแต่น้ำตาแทบไหล มนต์สิทธิ์มาแล้ว โชว์ลอตเตอรี่ถูกรางวัล ลั่นงวดนี้คุ้ม ถูกหวยแต่น้ำตาแทบไหล มนต์สิทธิ์คำสร้อยมาแล้ว โชว์ลอตเตอรี่ถูกรางวัล ลั่นงวดนี้คุ้ม เผยซื้อหมดเป็นหมื่น ถูกสองใบครับท่านผู้ชม คุ้มครับคุ้มพอถึงวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ นักร้องลูกทุ่งชื่อดังมนต์สิทธิ์คำสร้อย ไม่พลาดมาแจกเลขเด็ดให้นักเสี่ยงโชคได้รวยๆเฮงๆปังๆกันไปพร้อมกัน หลังจากก่อนหน้านี้ มนต์สิทธิ์โพสต์โชว์สลากกินแบ่งรัฐบาลเต็มไม้เต็มมือ ทั้งชุดเล็กและชุดใหญ่ ห้า ใบ สิบ ใบและ สิบห้า ใบ ที่เกือบถูกรางวัลที่ หนึ่งถึงสามสิบ ล้านบาท ผิดไปแค่ตัวเดียวมาแล้ว แถมงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสาม มนต์สิทธิ์ถูกรางวัลฟาดเงินรางวัลไปนอนกอดแบบจุกๆก่อนที่มนต์สิทธิ์โชว์ลอตเตอรี่ที่ซื้อมาพร้อมระบุว่าเลือกซื้อเอาเดอร์ ชอบตัวไหน สองหก ก็ดี แต่ผมชอบสองนะ ไปหาซื้อลอตเตอรี่เด้อ ชอบก็หาซื้อ ไม่ชอบก็ผ่าน ถูกไม่ถูกอย่าว่ากันนะครับ ผมบอกตามที่ผมชอบ โปรดใช้วิจารณญาณเอาเองนะครับ ไม่ได้บังคับซื้อนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับนอกจากนี้ยังโพสต์อีกว่าวันนี้เป็นวันดีที่ทุกๆคนจะได้อั่งเปา ขอให้สุขภาพแข็งแรง ได้อั่งเปามีเงินเยอะๆอยู่ในซองนะครับ เฮงๆรวยๆ ถูกลอตเตอรี่กันทั่วหน้านะครับ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮั่วไช้ ล่าสุดหลังหวยออก มนต์สิทธิ์โชว์ลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลและระบุว่าซื้อหมดเป็นหมื่นถูกสองใบครับท่านผู้ชม คุ้มครับคุ้ม ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด